ได้ครับ
ขยับเออขยับ
ได้เลยครับ
โอเคเนาะก็คะ อ่าโอเคอ่ะทักทายทุกคนหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ผมัเติ้ลมาติมันนะครับ
บ ผมเฟิร์สวันวรรณกรครับ
อ่ะเป็นไงบ้างคะมา Praew Talk เนาะ
โห ตื่นเต้นฮะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่แต่ป่า ช่วงนี้อยู่แต่ป่า แล้วก็วัน
นานๆทีได้ออกมา
ในนานทีได้ออกมาแบบในเมืองเลย แล้วก็วันนี้ทุกคนมากันเยอะมาก ใช่ครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
ครับ ตื่น
อ่ะเฟิร์สไม่สบายใช่ป่ะคะ
ตื่นเต้นไง
อ่ะน้องไม่สบายนิด
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยผมผมสบายดีครับ
นึง
ได้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าเรื่องแบบดีใจมากๆครับที่แบบว่าทางแพรวจะชวนมา talk พูดคุยกันในวันนี้ครับเป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องของเราเป็นยังไงบ้างเขมจิรา
ฮะ เขมจิราตอนนี้ก็ถ่ายกันแบบวันไหนว่างเขาเอาคิวไปถ่ายวันไหนว่างเขาเอาคิวไปถ่ายเลยก็ถ่ายกัน
ใช่ใช่ครับ
เช้าเลิกกันดึกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะว่าเราก็อยากเวลาเราถ่ายแต่ละซีนนะครับเราใช้เวลาแต่ละซีนเยอะมากก็เลยเพราะเพราะอยากได้แบบภาพที่ออกมาหรือซีนที่ออกมาให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เต็มที่เต็มที่ทุกคนในกองเต็มที่ทีมงานนักแสดง
เต็มที่สุดๆใกล้
แต่ว่าก็ใกล้แล้ว
ใกล้
แล้ว
จะได้ดู
แล้ว
ครับเนี่ย
แล้วเออ
ใกล้แล้ว
ข่าวว่าในกองก็คือกองนี้เฮี้ยนมาก เราสองคนเป็นไงบ้าง
กอง เฮียนมากคือแบบ
นิดนึง
มันไม่ใช่แค่นักแสดงคือทีมงานก็เจอกันไม่พักเลยเจอกันทุกวันไปต่างสถานที่
เราเจอไหมเราเจอไหม
ก็เราเจอครับจริงๆเราเติ้ลเติ้ลเคยพูดแล้วเคยพูดตอนครั้งหนูใช่ก็มีเจอบ้างก็มีเจอบ้างครับแต่ว่าทีมงานก็เจอกันหนักอยู่โดยเฉพาะทีม
เออ
location กับทีม art เพราะเขาต้องไปแบบเซตก่อนต้องไปดูสถานที่ก่อนแล้วสถานที่ที่ไปก็คือแบบบางทีเป็นป่ามืดๆเลยแล้วเขาไป
ใช่
set up ก่อนเงี้ยก่อนวันหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนก็มันไม่ได้เยอะเท่าตอนไปจริงๆนะไปไม่กี่คนเนี่ยแล้วเขาก็แบบ เออเจอสถานเหตุการณ์อะไรต่างๆ
เราเจอเรารู้ใช่ไหมเราแบบว่าเริ่มเจอจนรู้เริ่มกลัวยัง
เจอเจอจนก็เจอแล้วเราก็ไม่ทักเราก็ต่างคนต่างมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแทนใช่แต่ก็ ที่จริงเราไม่ค่อยกลัวเพราะว่าทีมงานเยอะ
อ่
สบายใจ
เหมือนกันเหมือนกันถ้าคนเยอะไม่กลัวแต่ถ้าแบบเหมือนแบบพอเขามาเล่าทีหลังอะไรเงี้ยแล้วเราก็เก็บเก็บไป
า
คิดภาพตามคนเดียวแล้วเราก็ไปกลัวคนเดียวอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
แต่เฟิร์สก็เฟิร์สก็เจอ
ครับ จริงๆก็เรียกว่าเจอ
เขาบอกว่าเฟิร์สเจอไม่รู้ว่าจริงหรือว่าไม่จริงด้วยซ้ำ <laughs>
ก็ ก็เรียกมันผมเจอเป็นเสียงแล้วกันครับแต่ว่าแบบคือตอนนั้นผมไม่ไม่ได้คิดไงว่ามันเป็นเสียงอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วพอแบบพี่ๆทีมงานมาเล่าผมก็เออผมก็ได้ยินเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเราก็เลยแบบไปคิดแล้วก็เริ่มกลัว
ใช่ใช่ใช่ครับไปคิดแล้วไปกลัวทีหลังครับแต่ว่าตอนตอนนั้นคือไม่กลัวว่า
ปังแน่นอน
โอ้ยสา
คนเยอะ
สาธุสาธุ
ปังแน่นอน
ฮะ
อ่ะใกล้แล้วเก็บตัวยังไงบ้างสำหรับ อี พี หนึ่งเนาะ
ใกล้แล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเห็นหน้าตัวเอง
นะแต่ว่าอะตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากตั้งแต่แบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก่อนปล่อย
ประกาศ
trailer ออกมาแล้วครับตอนนั้นก็ตื่นเต้นที่จะได้ดู trailer ตอนนี้ก็ตื่นเต้นต่อที่จะได้ดู อี พี หนึ่งแล้ว
คือเราเราเรารู้สึกว่าเรายังนั่งคุยกันอยู่ในตอนกินข้าวว่าแบบทำไมแต่ละวันมันผ่านไปช้าขนาดนี้คือ
นี่คือแบบรู้ที่หนึ่งวันแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ใช่คือตอนที่มันระยะเวลาถ่ายทำมันเกือบปีเรารู้สึกว่าเออก็ไม่ได้เร็วเอ้ยก็ไม่ได้ช้านะอะไรมันก็แบบเรื่อยๆแต่พอแบบพอมันใกล้ อี พี หนึ่งมันทำให้เราแบบทำไมแต่ละวันมันช้าอย่างงี้เมื่อไหร่มันจะวันที่
นี่คือนับวันรอ
นับวันรอแล้ว
ใช่นับวันรอแล้วเหมือนกันครับ
วันแล้วอะไรเงี้ย เราเราเตรียมอะไรบ้างเพราะว่าเห็นแฟนๆหลายๆคนก็แบบเตรียมชุดเลยนะว่าแบบ
โอ้ยผมเห็นเห็นมีพี่แฟนคลับแท็กมาว่าเออใส่ชุดอะไรไปจริงๆก็ตามตามที่สะดวกเลยครับแต่ว่าถ้าแต่งแบบเวอร์เนี่ยผมก็จะก็จะ
อะไรไป
จะแซวเหรอจะแซว
ก็ต้องโดดเด่นจะเห็นจะจำได้ล่ะ
ไม่อ่าไม่แซวไม่แซวเพราะว่าชุดพวกผมก็อาจจะเวอร์เหมือนกัน
เอ
อ่
อ่าถ้าแต่งมา
อ
า
แข่งกันได้เลยนะถ้าสะดวก
เออ
เออเอาไปแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างแฟนๆได้เตรียมตัวไปถูก
เนี่ย โอ้ยวันนั้น
โอ้ย
เพราะไม่เจอ
บอก
จริงๆยังไม่อยากพูดแต่ว่าก็ได้เห็นได้ดูแน่นอน
กันนาน
อี พี หนึ่ง
ยังไม่
เออนี่อันนี้คือได้ดูแน่นอน
<laughs> ได้ดู ได้ดูอยู่แล้ว อี พี หนึ่งอะ
นี่คือได้ดูแน่นอน
นอกจากนั้นมีอะไรได้ดูไหม
อ่าได้ดู
ไม่อยากนะนะนะไม่ได้นะ
อ่าได้เจอพวกเราได้เจอพวกเราสี่
เอ อ
ต้องเจออยู่แล้วไหม
คน เจอแล้วก็เจอ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อยากแบบจริงๆอยากให้ทุกคน
อ่ะ
เซอร์ไพรส์แม่งเพิง
ไปดูจริง
ก็เอ้ยคนที่นั่งด้านข้างนี่อาจจะไม่ใช่คนเป็น
หรือเปล่าทุกคนรออยู่อะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่
เฮ้ย
ก็ได้ครับ
เป็นคนเป็น
คนเป็นชัวร์ใช่ไหมนี่เช็คแล้วใช่ไหมนะโอเค
คนเป็นคนเป็นคนเป็นเช็คแล้ว
เอออ่ะ
แต่แต่จริงๆก็อยากให้ไปไปดูวันจริงว่ามันจะมีอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
ไม่แต่ว่าคือแบบหายกันไปนานอย่างนี้ใช่ป่ะพอวันแบบวันที่สามวันที่สามใช่ป่ะ
วันที่สามวันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ที่สาม
วันที่ยี่สิบเจ็ดใกล้แล้วพี่เติ้ล
แปดเก้า ใกล้แล้วเหรอ
อีกประมาณอาทิตย์เดียว
วีคเดียวใช่ไหม
เออแบบ
ใช่
ถึงวันนั้นนะคือหลายๆคนอาจจะรอคอยว่าอยากได้ยินส่งเสียงมีเพลงเพลิงจะแบบวันนั้นไหม
ผมผมก็อยากผมผมก็อยากได้ยินเสียงตัวเองเหมือนกัน
เอออ่ะเฟิร์สว่าไงเฟิร์ส
ผมก็อยาก
spoil สิ
spoil เรื่องอะไรอ่ะ
เออวันนั้นจะโชว์เพลงอะไรหรือเปล่ามีเพลงอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นเหรอ น่าจะไม่ครับ น่าจะไม่ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่ามีไม่มี
น่า ใช่
เออแต่ว่าแฟนๆคาดหวังได้ไหม
เพราะว่า ถ้าไม่คาดหวังเราจะได้ไม่ผิดหวังไง
แต่พี่ออฟพูดนะพี่ออฟพูดอยู่นะบอกว่าเออตรงเนี้ยมีแต่แบบว่าคนร้องเพลงเพราะๆนะเออ
พี่เขาพูดว่า โอ
โอเอส
้
ที ก็น่าจะมาไหมอะ
อาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมา อี พี หนึ่งก็ได้หรืออาจจะมา อี พี อื่นก็ได้
อยากให้มาไหมล่ะอยากให้มาไหม
อยากให้มา
ถ้าถามตัวเองอยากให้มา
อ๋อแต่คือมาแน่ๆแต่มาตอนไหน
ไม่รู้วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มามาแน่ไหมผมยังไม่รู้เลยฮะ
คู่ไหมคู่ไหมเป็นคู่ไหม
ก็
เอานี่เรายังเรายังไม่รู้เลยจริงเรายังไม่รู้เลยจริงฮะ
อยากให้มีเหมือนกันนะได้จริงผมยังไม่รู้เลยครับ
เอออยากมีเป็นคู่ไหม
อยากครับอยากมีคู่อยากมีเดี่ยวอยากมีรวมอยากมีโอ้อยากมีหมดเลย
อยากอยาก โอ้ยจริงครับอยากมีหมดเลย
เอออ่ะก่อนที่จะไปถึงที่สามในวันที่หนึ่งก่อน
อ่ะ
ครับ
อ่ายังไง คะ
วันเกิดวันเกิด
อ๋อวันเกิดผม
ใช่ครับอ๋อเพิ่งไม่รู้หรอกว่าเป็นวันเกิดตัวเองวันที่หนึ่ง
อ๋อไม่ไม่นะเอ่อวันที่หนึ่งเราคิดอยู่มีงานอะไรอะ <laughs> อ๋องานมีงานวันเกิดผมครับถ้าใครอยากมาทำบุญกับผมก็มาได้ครับที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนครับ
<laughs>
ปีนี้ว่างไหมปีนี้ไปไหมหรือยังไงดี
ปีไม่ว่างผม
ปี
ปีนี้ไม่ว่าง
ติดงาน
นี้พี่เติ้ลไป
อีกแล้ว
โอ้โหผมคิวแน่นมากช่วงนี้
พี่เติ้ลไป
แน่นเลย
ช่วงนี้คือคิวแน่นมาก
ปีนี้ก็ไม่ไปปีนี้ไม่ไป
พี่เติ้ลไป
ฮะ พี่คิวแน่นเลยไหมที่หนึ่ง
ปีที่แล้วยังไปเลยมาอะไรปี
ไม่ใช่ไปแล้วไปหรอ ไปแล้วไปไปแล้วไป
ปีนี้ก็มาเดี๋ยวผมไม่เชื่อหรอก
ก็ในตารางงานพี่ไม่เห็นหรอ
เหรอ
อ่ะ ปีนี้ไปไหนปีนี้ไปไหน
ปีนี้เหรอฮะปีนี้ผมมี ถ่ายงานนิดนึง
ไม่ใช่ขี้โม้ขี้โม้อันนี้คิดไม่ทันแล้วผมไม่เชื่อครับ
เอ่อต่างประเทศต่างประเทศ
อ่ะรอดู รอดู
เอาแล้วถ้าไม่มาจริง เสียหายเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่มาไม่ได้แล้วนะเกาะแขนแล้วนะเออ
ไอ้เดี๋ยวรอดูว่าถ้าถ้าว่างถ้าไปทันก็จะไป
เออถ้าว่าง
ถ้าว่างถ้าว่างถ้าว่าง
แต่ว่าเตรียมของขวัญแล้ว
ไม่มีเลยนั่งคิดอยู่ว่าเอาอะไรให้ดีแต่คิดไปคิดมา ก็ให้ไปหมดแล้วไม่น้องก็มีแล้วไม่รู้จะให้อะไรดี
ให้ไปหมดแล้ว
หมายถึงว่าเราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบให้อะไรน้องดี
ให้ไปหมดแล้วนี่แสดงว่าแฟนๆยังไม่ได้เห็นอีกเยอะนะที่ให้ไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออแต่เตรียมการไว้แล้ว
ฮะ
วันที่หนึ่ง
เตรียมการเพราะเราต้องทำงานเราต้องเตรียมตัวอยู่แล้วก่อนจะทำงาน
เออฝั่งฝั่งนู้นหน้าแบบจ่อยแล้วนะ
โอ้ยเขามีคนไปหาเขาเยอะแยะ
จะไม่ไปจริงเหรอ
ไม
คนรักเขาเยอะแยะ
่
เอาพี่ๆคนอื่นนะ
เอาเอาไปไปเชิญชวนนะ
ปีนี้คนแรกเลยไหมปีนี้จะแบบว่า birthday คนแรกเลย
birthday คนแรกไหมมันเดือนนี้เดือนอะไรนะ
เดือนกรกฎาอยู่
กรกฎายนกรกฎาคม
ผม
มันมีสามสิบเอ็ดวันใช่ไหมวันที่สามวันที่สาม
สามสิบ หรือสามเอ็ด
สามสิบ
เอ็ดเอ๊ะ
นี่คือแบบพี่เติ้ลเขา
คม
เติ้ลเขายังไม่ได้เตรียมของขวัญเราอยากได้อะไรขอเลยไหมบอกเลยไหมจะได้แบบเขาจะได้จัดหามาได้
คม ครับ
พูดสิ
เอาเงินมา
โอ้โห
เราเล่นไม่เอาไม่เอา
เออ
ไม่ว่าพี่เติ้ลก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันไงก็
โอ้โห
โอ้โห
ซื้อให้ผมด้วยไง
ทำไมปีนี้เรามักน้อยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
เออไม่เอาจริงๆขอแต่ว่าอยากให้ไป
เอามาไปกินข้าวก็ได้
อ่า
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงข้าว
สองคนสองคน ได้ไหมพี่เติ้ลได้ไหม
ได้สองคนอยู่แล้ว
ได้ครับได้
อ่ะอ่ะรับปากรับปาก
ค่ะรับป่ารับป่าพาไปกินข้าวสบายมากอยู่แล้วแต่กินอะไรนี่นะว่าเลี้ยงไหว
เออ เลี้ยงไหวเลี้ยงไหวใช่ป่ะเลี้ยงไหว
โอมากาเตะ
ข้าวกองหรือเปล่า
ฮะ
ข้าวกอง
โอมากาเตะโอมากาเตะ
ข้าวก็โอ้โห จริงข้าวกองก็ดีนะเพราะพี่หอกลับทุกวัน
ไม่นี่น้องชวนแล้วนะโอมากาเสะแล้วนะ
ข้าวกองอร่อย
ฮะอะไรนะ
น้องน้องบอกแล้วน้องจะมาโอมากาเสะแล้วนะ
โอมากาเตะ
โอมากาเสะเลยเหรอ
เราเล่น
ได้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 
นะไม่ผมผมกินได้ไม่กี่อย่างไง
เอาจริงน้องเขากินได้ไม่กี่อย่างหนูกินแต่แซลมอน
อ่ะ ช่วงนี้ก่อนเขมจิราจะมาก็คือวันเกิดด้วยมีความฮอตด้วยมีแบบเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
โอ้
โอ้ยเซนเตอร์ด้วย
เออยังไงซิความฮอตนี้
โอ้ยจริงๆก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่แบบเอ็นดูพวกเราสองคนเพราะว่าจริงๆเราสองคนก็
ใช่
กำลังจะมีผลงานที่ยังไม่ได้มีผลงานแบบออกมาแต่ว่าผู้ใหญ่ก็เอ็นดูก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่แบบเอ็นดูพวกเราสองคนไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์งานต่างๆหรือว่าพรีเซนเตอร์ที่ที่ส่งออกไปอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากจริง
เรียกว่าเดี๋ยวปีนี้น่าจะเป็นปีทองของเราอีกปี
โอ้ยสาธุครับขอให้เป็นปีทอง
โอ้ค่ะ
ขอให้เป็นปีทองขอให้เป็นปีทอง
อันนี้ไหว้หลายรอบแล้วนะ
ว่าหลายรอบเพราะทุกอย่างผมอยากได้หมดเลยตอนนี้
เอ่ออ่ะนอกจากนี้แล้วค่ะนอกจากเขมจิราแล้วเรามีอะไรให้ติดตาม บ้างเนาะเออกีฬาสี
อ๋อกีฬา
เอากีฬาสี
เออกีฬาสี
สีครับเดือนหน้าวันที่สามสิบสิงหาครับก็
เมื่อวานมัดกล้องเต้นลีดโชว์แล้วนะ
โอ้ยเอาไว้เอาผมเนี่ย
ลีดตัวจริงอ่ะตั้ง
ผมลีด
เออหน่อยหน่อย
วง
ผมเป็นลีดวิศวะ
ตั้งวงสิตั้ง
เออ
จริงๆ
วง
นั่นเขาตั้งเขาโชว์ไปแล้วมา
นะ
อันนั้นสักนิดนึง
ว่าเร็ว
ไม่ใช่สินี้อันนี้ตั้ง
ตั้งการ์ดเขาลีด
ตั้งการเอออันนี้ตั้ง
การอ๋อแล้วตั้งการ
ลีดตั้งการ์ดจริงๆเขาเรียกว่าตั้งการ์ด
การเออลีดตั้งการแบบ
พี่พี่ไม่เคยเป็นลีดไงขอโทษที
อะเนี่ยผมแต่ผมเคยเคย
โอเคตั้งการ์ดแล้วตั้งยังไงตั้งการ์ด
ตั้งการ์ดลีดเหรอ
ตั้งการ์ดลีด
โอ้
อ่
เอ
โห
า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดูกีฬาสีดี
อ
ก็เมื่อวานที่โทนทั้งเซตเลยนะ
กว่า
โฮเซตเลยล่ะ
มาครบเซตเลยนะเออ
ขอนิดนึงได้ไหม
สู้ไหม
ฮะ
นิดนึงได้ไหมที่จำได้เป็นลีดเราทำยังไงบ้าง
ไม่เอาอันนี้เรา limited
อ๋อ limited ด้วย
ไม่ไม่ใช่อะไรยังไม่ได้ซ้อม
อ๋อ
ไม่มีท่าเธอแต่ว่าวันนั้นเจอเราเป็นดำแน่นอนเป็นลีด เป็นไรพูด
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูวันที่สามสิบเนี่ย
ไปกีฬาลงแข่งทั้งคู่ไหมคะ
ลงแข่งครับลงแข่งแข่งกัน
เขาอยู่สีอะไร
คนละสีฮะ
คนละสี
อ้าวล้มมวยไหมทุกคู่เขาล้มมวยหมดเลยนะ
ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่ล้มแล้วผมจะชนะทุกกีฬาที่ผมลง
ถ้าแข่งกับน้อง
ฮะ
ถ้าแข่งกับน้อง
<laughs> ถ้าแข่งกับน้องเนี่ย ผมก็เต็มที่เพราะว่าเรายังมีพี่ๆน้องๆในทีมเราที่ยังคาดหวังในแบบในตัวเราอยู่เราจะ
กล้าชนะเหรอ
เราจะให้แบบ อันนี้มาแบบมาทำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองมองหน้ามองหน้าน้องแล้ว
แต่ผมเก่งมากนะพี่เติ้ล
แล้วพี่ไม่เก่งตรงไหน พี่ก็เก่งมากเหมือนกัน
ผมเตะบอลเก่งมากบอกไว้ก่อน
แป๊บนึงลงบอลด้วยเหรอ
อ่ะไม่รู้
ผมผมมั่นใจมากไม่ว่าจะกีฬาอะไรต่อให้เป็นแบดที่ต้องแข่งกับน้องเราก็จะเต็มที่
เออ
<laughs> แต่ผมว่ายน้ำเก่งนะ
มันไม่มี ถ้ามีเชื่อไหมถ้ามีว่ายน้ำพี่ก็ชนะ
ถ้ามีว่ายน้ำผมจมคนแรก
อ้าวถ้าไม่ได้แข่งด้วยกันจะไปเชียร์เขาไหม
ฮะ เราต้องเชียร์สีเราฮะเราต้องเชียร์สีเรา
เอ้ย
<laughs>
เฟิร์สเราต้องการกำลังใจจากคุณเติ้ลหรือเปล่าถ้าแข่ง
ไม่เดี๋ยวคนอื่นดูแล้วเดี๋ยวนี่ไงบอกว่า
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไม่คือ ผมชนะอยู่แล้ว
แต่จริงๆนะไม่ใช่ผมหรอกคนในทีมผมเองนี่แหละครับจะล้ม หลายคนเลย ถ้าได้คุยมาละ
ไม่มีไม่มีใครหลบ
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ
แต่แต่ถ้าเราเราไม่ล้มแน่นอน
ไม่มีฮะรอดูได้เลย
ไม่มียอมน้องแน่นอน มองหน้าก่อนมองหน้าก่อนแล้วพูด
แล้วคนเดียวจะไหวได้ไงถ้าคนอื่นล้มหมดอ่ะ ผมเอาไปยัดหมดแล้วเงิน
โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง
ยอมยอม ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
พี่ว่าเฟิร์สลองอ้อนให้พี่เติ้ลเขาไปแบบเชียร์แบบดูซิว่าคือเขาจะแบบ
โอ้ยผมให้พี่เติ้ลเอาจริงเลยดีกว่าเพราะว่าผมชนะอยู่แล้ว
จะรอดูแล้วเราจะได้เห็นกัน
อ้าว
เอาสิ
ก็มาสิ ไปเลยไหมล่ะ
ไปไหน แต่ว่าคือยังไงเราก็มั่นใจว่าสีเราชนะ
เอาสุดท้ายก่อนเห็นว่าเฟิร์สไม่ค่อยสบายเป็นไรบ้างอัปเดตกับแฟนๆ
อ่า
อ๋อไม่จะเอานิดนิดเดียวครับนิดเดียวแบบว่าช่วงนี้แบบมันฝนตกไงก็เลยแบบว่ามีป่วยนิดหน่อยครับ
เผื่ออยาก
นอนน้อยนอนน้อยนอนน้อยแล้ว
มีไข้เล็กน้อย ใช่
แต่ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะดีขึ้นเดี๋ยวไปหาหมอ
ก็ จริงก็ก็ดีขึ้นแหละครับเพราะว่ากินยาแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาหมอ
แต่เผื่อแฟนๆเป็นห่วง
ใช่
จริงเราก็บอกเขาแหละให้ไปหาหมอตั้งนานแล้วก็
ไม่พาไปหลับ
คือ เขาอ่ะก็ไม่ยอมไปเราจะพา
อ้าวกลัวหมอ
กลัวโดนฉีดยา
นี่เดี๋ยวให้พี่เติ้ลพาไปอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจ
ไปไหมล่ะ
ก็ถ้าว่างเดี๋ยวพี่ไป ไปหาหมอเถอะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนพาไปหาหมอฉีดยาไหมเดี๋ยวคอยดู
ฮะ ครับ
อ่ะฝากเลยค่ะฝากทั้งเขมจิราแล้วก็คู่เราด้วย
ได้ฮะ ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยครับวันที่สามนี้ก็เป็นเป็น pre เนาะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วก็ได้ดูพร้อมกันวันที่เก้า
อ่าแบบเต็มๆเลย
ครับผม จริงก็ก็อยากฝากทุกคน ด้วยกับเรื่องนี้เพราะมันไม่ใช่แค่เราที่ตั้งใจมันเป็นนักแสดงทุกคนแล้วทีมงานทุกคนเราเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนเราก็อยากให้เรื่องนี้ไปได้ไกลที่สุดก็ขอฝากทุกคนด้วยครับแล้วก็ ในอนาคตก็มีซีรีส์เรื่อง YouTuber Series ก็อยากเป็นอีกเรื่องที่พวกเราจะตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดเหมือนกันครับก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็
แล้วก็ขอฝากแบบว่าพวกเราด้วยครับเติ้ล
ฝาก
เฟิร์สวัน แล้วก็แบบว่าขอฝากพี่ๆทุกคนในดูมันดิด้วยครับ นะฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตไหม เสิร์ต
อินเสิร์ตนะวิดีโอนะ